สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เอาภาพบรรยากาศการเรียนการสอนยืดดัดวอลลุ่มตัวต่อตัวมาฝากนะคะ คลาสนี้นะคะจะเป็นผู้เรียนสองท่านนางแบบหนึ่งคนนะคะ พี่เปิ้ลและน้องพิมพ์นะคะ มาไกลจากกรุงเทพกทมเลยค่ะทุกคน เคสนี้เราใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกสุดแข็งแรงนะคะ เทคนิคการสอนทำวอลลุ่มของกิ๊กนะคะ ทุกคนผู้เรียนจะต้องเป็นผู้ลงมือทำเองทุกขั้นตอน สอนด้วยกันหนึ่งวันได้นางแบบหนึ่งคนนะคะ หรือใครอยากได้นางแบบมากกว่านี้ก็แจ้งได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ปล่อยเทคนิคการยืดยกโคนไปด้วยนะคะ ทุกคนสอนตั้งแต่การวิเคราะห์เส้นผม ตัดแต่งทรงผม ลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นนะคะ ขั้นตอนการบำรุงเพื่อคืนสภาพเส้นผมให้แข็งแรง ผมอ่อนแอนะคะ ดัดยังไงใช้น้ำยาตัวไหนใส่ตัวบำรุงอะไรนะคะ สอนให้หมดเลยค่ะ เทคนิคการม้วนลอนนะคะ เทคนิคการดัดแบบไม่ใช้ความร้อนไม่ใช่การดัดเย็นนะคะ เทคนิคการม้วนลอนจากข้างบนลงข้างล่างจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ สอนให้หมดเลยทุกคนนะคะ กิ๊กนะคะก็จะม้วนรอนให้เพื่อนๆชมก่อนนะคะ อันนี้ก็จะม้วนให้ประมาณสามอันนะคะ ทุกคนเพราะว่าเทคนิคลอนเกาหลีสามารถม้วนลอนได้หลายแบบนะคะ ม้วนลอนออกสไตล์แนวตั้งนะคะ ก็จะได้ลอนที่แบบ curve ๆเบาๆนะคะ ดูเป็นเหมือนลอนม้วนลอนไฟฟ้าอยู่ตลอดเวลานะคะ ทุกคนแบบนี้นะคะม้วนง่ายมากทุกคน เมื่อไหร่ที่เรามีเทคนิคดีนะคะ เราเอามาปรับใช้กับที่ร้านนะคะ เราจะทำงานง่ายขึ้นทุกคน เคสนี้นะคะ ใช้แกนอยู่ที่เบอร์สิบเจ็ดและเบอร์สิบเก้าค่ะ พี่เปิ้ลและน้องพิมพ์นะคะ ปกติเปิดร้าน barber ห้าสาขาทุกคน วันนี้นะคะมาเรียนรู้เรื่องการดัด volume ผมหญิงนะคะ เพราะว่าลูกค้าถามหาเยอะมาก การดัดผมนะคะ ทุกคนเชื่อไหมว่าลูกค้าไม่สามารถทำเองที่บ้านได้ จะต้องมาหาช่างเท่านั้นค่ะ การดัด volume นะคะ ก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับที่ร้านเราได้ด้วยนะคะ แล้วเมื่อไหร่นะคะ ที่เราสามารถแก้ไขปัญหาผมให้ลูกค้าได้ เราจะได้ลูกค้ากลุ่มนั้นค่ะ เรานะคะจะต้องพัฒนาตัวเองให้ตามเทรนด์ให้ทันนะคะ ทรงอะไรมาใหม่เราต้องเป็นนะคะ ทุกคน การเรียนรู้นะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดการลงทุนด้วยการเรียนรู้นะคะ เราสามารถเอาไปต่อยอดนะคะ พัฒนาตัวเองนะคะ พัฒนาร้านนะคะทำให้ลูกค้ารู้จักร้านเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เคสนี้เราก็จะใช้วิธีการโกกนะคะ ในกิฟล็อกลอนนะคะ ทุกคนใช้น้ำยาโกกน้ำลงตั้งแต่โคนจรดปลายเลย ได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ เมื่อไหร่ที่เราลงน้ำยาโกกแล้วลอนยังเด้งนะคะ แบบนี้แปลว่าได้ลอน แต่ว่าถ้าลงน้ำยาโกกแล้วลอนคลายหายหมดเลย แปลว่าเช็คความยืดหยุ่นของผมไม่ได้ ลงน้ำยาไม่ตรงกับสภาพเส้นผมนะคะ มันเลยทำให้ผมไม่คลายโครงสร้างแล้วก็ไม่มีลอนนะคะ เพื่อนช่างคนไหนอยากเรียนแบบนี้นะคะคลาส วี ไอ พี ตัวต่อตัวผู้เรียนเป็นคนลงปฏิบัติเองทุกขั้นตอนนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เรียนด้วยกันหนึ่งวันได้นางแบบหนึ่งคน เรียนที่ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ หรือเพื่อนช่างคนไหนไม่สะดวกมาที่ชัยภูมิ กิ๊กก็ยินดีไปสอนให้ถึงที่ร้านได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นไหม คือนะคะ การดัด volume นะคะ ดูแลง่ายมาก แล้วที่ร้านกิ๊กไม่มีการไดร์รีดหนีบหรือม้วนลอนเพิ่มเลย เป็นการเป่าแห้งจบงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทรงนี้ก็จะเรียกว่าทรงโคเรีย S เพิ่มหรือลอนตัว S นะคะ หรือ S เพิ่ม คือเรียกได้หมดเลยนะคะ เราจะพาลูกค้าเรียกว่าอะไรก็ได้ทุกคน หรือเพื่อนช่างคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ หลังซื้อผลิตภัณฑ์กับกิ๊กกิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้สามารถสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนอยากมาดัดผมที่ร้านนะคะ ร้านก็ตั้งอยู่ที่บ้านวังวัด ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราก็สอนเทคนิคการถ่ายภาพ ทำคลิปวิดีโอ การทำคอนเทนต์ให้พี่เปิ้ลและน้องพิมพ์ไปด้วยนะคะ ผลงานผู้เรียนลงมือทำเองทุกขั้นตอนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานกิ๊กนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ